สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พอกับแม่อ้อยกินแซบด้วยจ้า
ค่ะ
มาพอกับไผ่
ปลาค่ะปลาแล้วไม่บีค่ะ
น้องอะไรคะ น้องอะไรคะ
บ๊ายบายค่ะ
ของพ่อค่ะ
โอเค วันนี้กินอะไรคะ วันนี้กินอะไรลูก
เดี๋ยวก่อน
ไส้กรอกแดงตำนาน อื
กินเลยคะ
ม ไส้กรอกแดงในตำนานค่ะ
โอ้กินเลยคะ
ไม่ตำนาน
ไส้กรอกค่ะ
อ๋อค่ะ หนูจิ้มเลยคะ
จิ้มเลยค่ะ จิ้มซอสมะเขือเทศค่ะ
ผมปีนะ
อือหือ
น่ารักน่ารัก อืมอืมอืม
เราเอาแฟงอ่ะเราเอาแฟงอ่ะ
อืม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  เย็นนะ
น่ะ
อืม
เอ๊ะ มาจ้ะ เออ
กินอะไร แหละ
ไม่งง ไม่งง
อืม
อืม
ออกมาครับ
อืม
อันนี้ก็ไม่เผ็ดนะลูก ลองจิ้มไหม พี่ลองจิ้มได้นะ ไม่เผ็ดนะ
ไม่เอา ไม่แม่
อืม
ไม่
อืม
แม่เนี่ย นี่นี่
ราคาแบบนี้
แม่เป็นเลขหกหัวล่างเลยอะ
อืม
เป็นเลขหกหัวล่างเลยนะ
อืม
แม่
ทำทำไม
แม่นี่ เอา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  เอา เอาเอา
จ็อกเกอร์
อืม
นะ
อ่ะเอาไปหน่อยไป
อืม
เอาไปเลย
นะ
เอาไปหน่อย
ขยับไปหน่อย ขยับไปแล้วทำไม
ไปฉี่ค่ะ
อืม
เว้ย
จำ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 
เอาลูกผ่านอ่ะ
แม่
อืมอืม
เมื่อกี้มันเหมือนตัวเล็กๆอะ มัน
มดเหรอ
เมื่อกี้หนูเห็นตัวเล็กๆมาเกาะขาหนูใช่ไหมแล้วหนู แล้วหนูก็เห็นมันเป็นลายลายสีดำ สีขาวกับสีดำ
อืมมดเหรอหรือว่ายุง
ยุง
ยุงลายแน่เลย
เป็นตัวเล็กๆอะ
มีลายสีขาวกับสีดำด้วย
สีดำกับสีขาว
เขาเรียกว่ายุงลาย ระวังเป็นไข้เลือดออกอย่าให้มันกัด
เมื่อกี้มันเกาะขาหนูตรงนี้
อืม
หนูไม่เห็นเกาะขาเลยเนี่ย
อืมดื้อไง
โอ๊ย
แซ่บปะ แซ่บปะ อืมค่อย
ไอ้ยิ้มยิ้มเดี๋ยวลง
ๆอืม
แม่มาคนเอาน้ำพริกมาใส่หนู
อืม
อย่ามัวแต่เล่น
อ่ะ
อืม
ข้างบน อร่อยไหม
ไปเอาวัวก่อน
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เขาเห็นเขาเห็นปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยวเขาเห็นนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงเดี๋ยวเขาเห็นนั่งลง อ่ะฝากกดไลค์ก่อน
บอกคนเล็กกดเกมด้วยนะ บ๊ายบาย
น้องพลอยอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กด แชร์ให้ช่องน้องพีน้องพลอยด้วยนะคะ
นะ
บ๊ายบาย